อ่ะสวัสดีครับนักเรียนเดี๋ยว อี พี ที่หกนะครับ เราก็จะกลับมาพบกัน ก่อนอื่นนะครับครูก็จะมาเฉลยใบงานที่ สองจุดสิบ นะครับ ที่ให้พวกเราทำเป็นการบ้านมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเรื่องรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ หรือการนำไปใช้ มาดูครับข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะครับอ่าในหน้าที่สิบหกนะครับ ข้อที่หนึ่งกำหนดให้รูปสามเหลี่ยม เอ บี เอ็ม เอ บี เอ็ม คือรูปสามเหลี่ยมตรงไหนครับ เอ บี เอ็ม นะครับ เอ บี เอ็ม คือตรงนี้นะครับอ่ะขอโทษที มาวาดใหม่ เอ บี ไม่เป็น เดี๋ยวสักครู่นะครับ เอ บี เอ็ม นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกรูปหนึ่งก็คือรูป เอ บี เอ็น นะครับ ตรงนี้ สองรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วหมายความว่าอย่างไรครับ หมายความว่า <coughs> หมายความว่าจะมีด้านสองด้านเท่ากันแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็คือมี เอ เอ็ม เท่ากับ บี เอ็ม นะครับ แล้วก็มีอีกด้านหนึ่งก็คือ เอ เอ็น นะครับ ยาวเท่ากับ บี เอ็น แบบนี้ เขาบอกว่าจงพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น เอ ครับ เอ็ม เอ็น เอ ครับ คือรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เท่ากับรูปสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น บี ครับ เอ็ม เอ็น บี เอาสีใหม่ เอ็ม เอ็น บี ตรงนี้ครับ โอเคไหมครับ อ่า จงพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากัน ก่อนอื่นเลยครับนักเรียน ข้อแรกที่เรารู้ครับ เรารู้ว่า อ่า เอ เอ็ม ยาวเท่ากับ บี เอ็ม อ่า ทำไมถึงรู้ว่ายาวเท่ากันครับ เพราะว่าเป็น อ่า ด้านสองด้านที่เท่ากันของสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับ โอเค ต่อไป ข้อที่สองครับ ครูรู้ว่า เอ เอ็น เท่ากับ บี เอ็น อันนี้เหตุผลเหมือนกันครับ เป็นด้านสองด้านที่ยาวเท่ากันของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว อ่าของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เอ บี เอ็น นะครับ เติมมาให้เต็มก็ได้ โอเค ต่อไปครับข้อที่สาม ตอนนี้ครูรู้แล้วครับว่ามีรูปสามเหลี่ยมสองรูปทั้งสองรูปนะครับ มีด้านเท่ากันสองด้านแล้ว และด้านที่เหลือครับ เห็นไหมครับ ด้านตรงนี้ครับ ด้านตรงกลางตรงนี้ครับ แน่นอนครับยาวเท่ากันอยู่แล้ว เอ็น เอ็ม ยาวเท่ากับ เอ็ม เอ็น เนื่องจากเป็นด้านร่วม เพราะฉะนั้นครูสรุปได้เลยว่า รูปสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น เอ เท่ากับรูปสามเหลี่ยม เอ็ม เอ็น บี โดยความสัมพันธ์แบบด้าน ด้าน ด้าน จบแล้วครับ โอเคนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งมาดูครับข้อต่อไป ข้อที่สอง ข้อที่สองครับมาดู ข้อที่สองเขาให้เหตุผลว่ารูปสามเหลี่ยม A A D A Y และ ซี บี เอ็กซ์ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นั่นคือตรงไหนครับ D A Y คือตรงนี้ครับ และรูป ซี บี เอ็กซ์ ครับ ตรงนี้ครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เป็นมุมฉากที่ตรงไหนครับ นี่ครับ เป็นมุมฉากตรงนี้ บอกว่า ซี เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ ครับ คือตรงนี้ ยาวเท่ากันกับ ดี วาย หรือ วาย ดี ตรงนี้ครับ ยาวเท่ากันนะครับ อ่าเขาเขียนไว้ให้เราตรงนี้ โอเคนะ และต่อไปเขาบอกว่า เอ วาย คือตรงนี้ครับ เอ วาย ยาวเท่ากันกับ บี เอ็กซ์ ครับ นี่ แล้วเขาบอกว่าจงพิสูจน์ว่ารูป อ่า เส้นตรง เอ ดี ครับ เอ ดี คือตรงนี้ครับ ยาวเท่ากันกับ บี ซี ครับ คือตรงนี้ครับ โอเคครับ มาดูกัน ข้อที่หนึ่งเลยเขียนไปเลยครับ ข้อที่หนึ่งเรารู้ว่า อ่า เอ็กซ์ ซี นะครับ ยาวเท่ากับ วาย ดี เนื่องจากกำหนดให้ครับ โอเคไหมครับ อตอนนี้รู้แล้วนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ยาวเท่ากัน โอเค ต่อไป รู้ว่า รู้ว่า เอ วาย ยาวเท่ากับ บี เอ็กซ์ ตรงไหนครับ มาดูครับ อันนี้ก็กำหนดให้ โอเค มันคือตรงไหน มันคือตรงนี้ครับ เอ วาย โอเคไหมครับ กับ บี เอ็กซ์ คือตรงนี้ครับ โอเค ต่อไปครับ และเรารู้อีกว่ามุม D A Y นะครับ เท่ากับมุม C B X ครับ เนื่องจาก อ่า เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากครับ โอเค นักเรียนครับ มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ครูยังไม่ได้สอนครับ เดี๋ยวครูจะสอนในบทต่อไปครับ นั่นก็คือความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมแบบฉากด้านๆนะครับ <coughs> หมายความว่าอย่างไรครับ หมายความว่าตอนนี้ ตอนนี้เรามีมุมฉากเท่ากัน มีด้านตรงนี้เท่ากัน และมีด้านตรงนี้เท่ากัน เห็นไหมครับ เหมือนกันครับ ตรงนี้มุมฉากเท่ากัน มีด้านเท่ากัน และด้านตรงนี้เท่ากัน มันเลยทำให้รูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม D A Y เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม C B X นะครับ โดยความสัมพันธ์แบบฉากด้านด้าน โอเคนะครับ <coughs> อ่ะ มาดูครับ ต่อไป พอรูปสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่าทุกกันทุกประการนะครับ ครูเลยสรุปได้ว่า เอ ดี เลยยาวเท่ากันกับ บี ซี เหตุผลเพราะเป็นด้านที่สมนัยกัน โอเคครับ จบครับ สำหรับใบงานที่ สองจุดสิบ นะครับของเรา ต่อไปครับนักเรียนเราจะมาดูบทที่สี่ บทที่สี่นี้ เดี๋ยวครูจะเอาเนื้อหานะครับ มารวมกับบทที่สามนะครับ เพราะว่ามันต่อยอดกันก็คือมีมีเนื้อหานิดเดียวนะครับด้วยสถานการณ์โควิดของเราทำให้เรียนไม่เต็มที่นะครับ ก็จะมีเนื้อหาคร่าวๆที่ต่อเนื่องกัน นั่นก็คือการให้เหตุผลทางเลขาคณิตครับ ก่อนอื่นเลยการให้เหตุผลทางเลขาคณิตที่ครูจะพูดถึงครับ มันเป็นการให้เหตุผลเหมือนที่เราเรียนมานั่นแหละครับว่าแต่ละแต่ละรูปที่เราจะพิสูจน์ครับ เราต้องหาเหตุผลมาให้ได้ โดยเหตุผลที่เราจะมาให้เหตุผลครับ มันก็จะมีอะไรบ้าง มีคำอนิยาม คำอนิยามคืออะไร นะครับ คำอนิยามคืออะไร ฟังนะครับ คำอนิยาม คำอนิยามนะครับ เป็น ในทางคณิตศาสตร์นะครับคำอนิยามนะครับ จะใช้เป็นพื้นฐานในการสื่อความหมายนะครับ ที่เข้าใจตรงกันนะครับ ที่เข้าใจตรงกันนะครับ โดยไม่ต้องมากำหนดความหมายของคำนะครับ เช่นอะไร เช่นคำว่า จุด เห็นไหมครับ เช่นคำว่าจุด เส้นตรง เห็นไหมครับ จุดเส้นตรงระนาบอะไรเงี้ยครับ เราจะไม่ต้องมากำหนดความหมายมันนะครับ ที่ชัดเจน จุดก็คือจุดครับ จะไม่มีความหมายไปมากกว่านี้ครับ โอเคครับคำต่อไป คำต่อไปคือบทนิยาม บทนิยามคำนี้เราเห็นกันบ่อยๆครับ ครูสอนไปเราเห็นบ่อยๆครับ บทนิยามคืออะไรครับ บทนิยามนะครับ ก็ในทางคณิตศาสตร์เขาจะบอกว่า มันเป็น คำที่ให้ความหมายที่ชัดเจนและรัดกุมนะครับ เช่นอะไร เช่น อ่า ที่เราเรียนไปเลย เอาง่ายๆเลยครับ ตัวอย่างเช่น รูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เรียนไปเมื่อกี้นะครับ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว คือ รูป สามเหลี่ยม นะครับ พอไหมไม่พอ ที่ มี ด้าน เท่า กัน สองด้าน นะครับ อันนี้จะเป็น นิยามของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ อ่ะมาดูครับต่อไปคืออะไร ต่อไปคือความหมายของคำว่า สัจพจน์ อ่ะมาด้วยเอาใหม่ไหม ความหมายของคำว่า สัจพจน์ครับ สัจพจน์คืออะไรครับมาดู สัจพจน์ของเรา ไม่ค่อยได้ยินเลยเนาะความหมายมันคืออะไร สัจพจน์นะครับเขาบอกว่า เป็น ข้อความนะครับ ที่ยอมรับว่าเป็นจริงครับต้องเป็นข้อความที่ยอมรับว่าเป็นจริง โดยไม่ต้องพิสูจน์ หมายความว่ายังไงครับ ก็คือเป็นบทข้อความบทข้อความหนึ่ง ที่ไม่ต้องไปพิสูจน์ครับว่ามันเป็นจริงแต่รู้ว่าเป็นจริงครับเช่น เอ่อ เช่น มีเพียง เส้น มีเพียงเส้น อ่ะ เอาใหม่ครับ มีเส้นตรง มีเส้นตรงเพียง เส้นเดียว เท่านั้น ที่ผ่านจุดสองจุด หมายความว่ายังไงครับ มีเส้นตรงเพียงเส้นเดียวเท่านั้นครับ ที่ผ่านจุดสองจุด สมมติครูกำหนดจุดสองจุดนี้ให้ แน่นอนว่ามันจะมีเส้นตรงเส้นเดียวเท่านั้นที่ผ่านจุดสองจุดนี้ จะเป็นเส้นอื่นไม่ได้ ถ้าเป็นเส้นอื่นแบบนี้มันก็ผ่านแค่จุดเดียว มันจะโค้งมาตรงนี้มันก็ไม่เป็นเส้นตรง โอเคไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่าสัจพจน์ สุดท้ายทฤษฎีบทนี่เห็นบ่อยๆเลยครับ ทฤษฎีบทนะครับ ทฤษฎีบทเป็น เอ่อ เป็นข้อความที่พิสูจน์ความจริงนะครับ ต้องมีการพิสูจน์ความจริงนะครับ คือทฤษฎีบท เช่นอะไร เรียนมาแล้วเยอะแยะมากมาย ทฤษฎีเอาง่ายยกตัวอย่างเช่น ทฤษฎีบทพีทาโกรัสอะไรอย่างนี้ เป็นต้นนะครับ หรือทฤษฎีบทอะไร เอ่อ เอาง่ายนี่ ทฤษฎีบทนี่เลย นี่สิ่งที่ครูกล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ ทฤษฎีบทเขาบอกว่า ถ้ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากสองรูป มีความสัมพันธ์กันแบบฉากด้านๆเห็นไหมครับ ฉากด้านๆนี่ฉากด้านๆนะครับ กล่าวคือมีด้านตรงข้ามมุมฉากยาวเท่ากันเห็นไหมครับ จะมีด้านตรงข้ามมุมฉากยาวเท่ากัน นี่โอเคไหมครับ และมีด้านอื่นอีกคู่หนึ่งยาวเท่ากัน แล้วรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นจะเท่ากันทุกกัน หมายความว่ามีด้านไหนเท่ากันครับ ด้านอื่นอาจจะเป็นด้านนี้ หรืออาจจะเป็นด้านข้างล่างก็ได้ครับที่เท่ากัน ถ้าเป็นแบบนี้แล้วรูปสองรูปนั้นจะเท่ากันทุกประการนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทฤษฎีบทหนึ่งนะครับ ที่สามารถพิสูจน์หาความจริงได้ โอเคนะครับ ลองมาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า ตัวอย่าง อ่ะ รูปนี้นะครับ ครูจะพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยม อ่า อ่ะ สิ่งที่ครูกำหนดนะครับ จะพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยม G D F เท่ากันทุกประการ กับรูปสามเหลี่ยม E D F นะครับ ก่อนอื่นเลย รูปเขากำหนดมาให้แล้วครับ สิ่งต่างๆนานาครับ ข้อแรกนะครับ ข้อแรกเลยคือ ข้อแรกเลยเรารู้ว่ามุม F D E นะครับ เท่ากับมุม F D G แน่นอนทำไมถึงรู้ครับ เพราะว่าเหตุผลครับ เป็นมุมฉากครับ ตรงนี้เป็นมุมฉาก และแน่นอนตรงนี้มันเป็นเส้นตรงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นมุมฉากด้วย โอเคนะครับ และต่อไปครับข้อที่สอง ข้อที่สองครูรู้ว่า R F G ยาวเท่ากันกับ F E เนื่องจากโจทย์กำหนดให้ครับ เพราะอยู่ในรูปของเรา อ่า และต่อไปครับข้อที่สาม ข้อที่สามเรารู้ว่า F D นะครับ ยาวเท่ากันกับ D F อันนี้โจทย์ก็กำหนดให้นะครับ แต่ถ้ารู้ก็เป็นด้านร่วม สุดท้ายแล้วครับ เราเลยรู้ว่า รูปสามเหลี่ยม G D F นะครับ เท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม E D F นะครับ โดยความสัมพันธ์แบบฉากด้านด้าน โอเคไหมครับ ฉากด้านด้านตรงไหนครับ ก็มีมุมฉากนะครับ มีมุมฉากตรงนี้ และมีด้าน เห็นไหมครับ มุมฉากอยู่ตรงนี้นะครับ สองมุม อ่ะ ตรงนี้ มีด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากเท่ากัน เห็นไหมครับ และมีด้านอีกที่เหลือด้านอื่นนะครับ เท่ากันก็คือด้านนี้ ก็สรุปได้แล้วว่าเป็นฉากด้านด้าน โอเคนะครับ ต่อไป ต่อไปมาดูครับ โอ้ครูมีทฤษฎีบทให้เยอะแยะมากมายเลย ทฤษฎีบทเหล่านี้นะครับ จะเอาไว้นะครับ ทฤษฎีบทเหล่านี้จะเอาไว้พิสูจน์นะครับ จะเอาไว้พิสูจน์หาความจริงต่างๆ ในการให้เหตุผลต่างๆนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ครูจะพามาทำนะครับใน อี พี ต่อไป โอเคไหมครับ ครูจะมาพาทำใน อี พี ต่อไป เพราะฉะนั้นให้นักเรียนไปศึกษาทฤษฎีบทเหล่านี้นะครับ ในบทที่สี่นะครับ ในบทที่สี่ของเรานะครับ ถ้าอยู่ในหนังสือ อยู่ในหนังสือนะครับ ทฤษฎีบทเหล่านี้นะครับ จะอยู่ที่หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ ในหนังสือนะครับ อ่า ทฤษฎีบทเหล่านี้มีเยอะแยะครับ โอเค เดี๋ยวเราเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ สัปดาห์หน้า อ่ะ อีกสัก อี พี หนึ่งนะครับ ก็จะจบเรื่องนี้ได้ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนด้วยนะครับ สวัสดีครับ